สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หุ้นรู้งี้นะครับ โหวันนี้มีเรื่องร้อนๆระดับโลกมาเมาส์ให้ฟังกันแบบด่วนจี๋เลย นั่นก็คือความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับเวเนซุเอลาครับผม เรื่องดูเหมือนจะไกลตัวแบบนี้นะครับ แต่บอกเลยว่ามันอาจจะเขย่าพอร์ตของเราได้แบบไม่ทันตั้งตัวเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วเราในฐานะนักลงทุนเนี่ยจะต้องเตรียมรับมือกันยังไงดี อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับ ขอแจ้งเหมือนเดิมทุกครั้งเลยว่าเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นแค่การวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวของผมเฉยๆนะครับ แล้วก็ทำขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำให้ไปซื้อ หรือไปขายหุ้นตัวไหนทั้งสิ้นนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ต้องศึกษาข้อมูลกันให้ดีๆก่อนตัดสินใจทุกครั้ง โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ นะ วันนี้เราจะคุยกันตามนี้เลย เริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลยว่าไอ้เรื่องร้อนๆ ระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากนั้นมาดูกันว่ามันส่งผลกระทบต่อตลาดโลกยังไง แล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญเลยครับ คือการเจาะลึกไปที่ตัวหุ้นเลยว่า ใครได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์ ต่อด้วยสัญญาณอะไรบ้างที่เราต้องจับตาดู และสุดท้ายก็คือบทสรุปสำหรับนักลงทุนครับผม ไปลุยกันเลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย เรื่องร้อนที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในทะเลแคริบเบียนตอนนี้เนี่ย สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือตอนนี้เนี่ยมันมีจุดที่ทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นมาอยู่ สี่ เรื่องหลักๆ เลยครับ อย่างแรกเลยสหรัฐเนี่ยไปขึ้นบัญชีดำกลุ่มคาเทลเดโลโซเลสของเวเนซุเอลาว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายไปเลย แรงมากนะฮะ และก็ยังไม่พอแถมยังส่งเรือบรรทุกเครื่องบินไปลอยลำเหมือนกับขู่กันซึ่งซึ่งหน้าเลยในทะเลแคริบเบียน แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าเวเนซุเอลานี่เขานั่งทับบ่อน้ำมันสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ แต่ตอนนี้โดนสหรัฐคว่ำบาตรอย่างหนัก แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันมีความเป็นไปได้ว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะแอบเจรจากันอยู่ โดยเวเนซุเอลาอาจจะยอมเปิดทางให้บริษัทอเมริกันเข้ามาลงทุนเรื่องน้ำมัน เพื่อแลกกับการที่สหรัฐจะยอมผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรลงนั่นเองครับ แล้วคำถามก็คือ เรื่องที่มันเกิดขึ้นไกลบ้านเราเป็นหมื่นๆกิโลเนี่ยมันจะมากระทบเงินในกระเป๋าเราได้ยังไง ตรงนี้แหละครับคือประเด็นสำคัญที่เราต้องมาดูกัน ผลกระทบหลักๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนละลอกคลื่นในน้ำเลยครับ อย่างแรกเลยและใหญ่ที่สุดคือเรื่องราคาน้ำมันครับผม ถ้าเกิดสถานการณ์มันตึงเครียดจนถึงขั้นปะทะกันเมื่อไหร่เนี่ยนะ อุปทานน้ำมันจากเวเนซุเอลาอาจจะหายไปจากตลาดเลย ซึ่งมันจะดันให้ราคาน้ำมันทั่วโลกพุ่งกระฉูดได้เลยทีเดียวครับ ต่อมาก็คือความผันผวนของตลาด พอมีข่าวไม่ดีแบบนี้นักลงทุนก็จะเริ่มกลัวใช่ไหมครับ เงินก็จะไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นไปหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าแทน นอกจากนี้ยังกระทบไปถึง supply chain ด้วย แล้วสุดท้ายมันก็จะทำให้นักลงทุนโดยรวมไม่อยากเสี่ยง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตลาดในวงกว้างเลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันแล้ว เราจะมาส่องหุ้นกันเป็นรายกลุ่มเลยว่า ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ใครจะเป็นผู้ชนะ แล้วใครจะเป็นผู้แพ้กันบ้าง กลุ่มแรกเลยนะครับ ชัดเจนมากก็คือกลุ่มพลังงาน โดยเฉพาะพวกผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ในสหรัฐอย่าง ExxonMobil หรือ X O M Occidental Petroleum หรือ O Y X เนี่ยถ้าราคาน้ำมันโลกมันพุ่งสูงขึ้น บริษัทพวกนี้ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบทันทีเลย แต่มีตัวหนึ่งที่น่าจับตาเป็นพิเศษเลยครับ นั่นก็คือ Chevron หรือ C V X ครับ เพราะมีข่าวลือว่าอาจจะได้สิทธิพิเศษเข้าไปลงทุนในเวเนซุเอลา ถ้าการเจรจามันสำเร็จลุล่วงนะ งานนี้ C V X อาจจะกลายเป็นผู้ชนะตัวจริงเลยก็ได้ สิ่งที่ต้องตามดูเลยก็คือราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent แล้วก็ข่าวคราวเรื่องใบอนุญาตจากรัฐบาลสหรัฐครับ กลุ่มต่อมาครับก็คือกลุ่ม Defense หรือกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนั่นเอง อันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ ถ้าสถานการณ์มันบานปลายจะต้องมีการใช้กำลังทหารกันจริง ๆ ความต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ก็จะเพิ่มขึ้นทันทีเลย หุ้นอย่าง Lockheed Martin Northrop Grumman General Dynamics หรือ Raytheon เนี่ยก็อาจจะได้รับสัญญาก้อนโตจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้เลยครับ แต่มันก็มีบางกลุ่มนะครับที่สถานการณ์เป็นแบบเหรียญสองด้าน คือมีทั้งดีและไม่ดี อย่างกลุ่มโรงกลั่นน้ำมัน เช่น Valero หรือ Phillips หกสิบหก เนี่ย ถ้าหากมีการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรแล้วน้ำมันดิบชนิดหนักของเวเนซุเอลากลับเข้าสู่ตลาดได้นะ โรงกลั่นพวกนี้จะได้รับประโยชน์เต็มๆเลยครับ จากวัตถุดิบที่มากขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้ามันเกิดการปะทะกันจริง ๆ การขนส่งในแถบนั้นก็จะเสี่ยงมาก ค่าเบี้ยประกันเรือก็จะพุ่งสูงปรี๊ด กลายเป็นว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นมหาศาลแทนซะงั้น และเมื่อตลาดเกิดความกลัว นักลงทุนก็จะวิ่งหาสินทรัพย์ปลอดภัย หรือที่เรียกกันว่า safe havens ครับ และสินทรัพย์ที่คลาสสิกที่สุดตลอดกาลก็คือทองคำนั่นเอง พอความต้องการทองคำมันสูงขึ้น มันก็จะส่งผลดีโดยตรงไปที่หุ้นของบริษัทเหมืองทองคำอย่าง Newmont หรือ Barrick Gold ไปด้วยเลย สิ่งที่เราต้องจับตาดูก็คือราคาทองคำในตลาดโลก แล้วก็ดูกระแสเงินครับว่ามันไหลเข้ากองทุน E T F ทองคำมากน้อยแค่ไหน ทีนี้เพื่อให้เราไม่ตกขบวนแล้วก็ตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้นเนี่ย มันมี ห้า สัญญาณสำคัญครับที่เราต้องคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย สัญญาณที่ หนึ่ง เลยครับ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ และ Brent ถ้าเห็นมันพุ่งขึ้นเร็วๆ แบบผิดปกติเนี่ย นี่คือสัญญาณแรกเลยว่าตลาดกำลังกังวลเรื่อง supply น้ำมัน สอง ข่าวการออกใบอนุญาตของสหรัฐครับ ถ้ามีข่าวว่ายอมให้บริษัทอเมริกันเข้าไปทำธุรกิจในเวเนซุเอลาได้เมื่อไหร่ นี่คือสัญญาณบวกเต็มๆสำหรับเชฟรอนและกลุ่มโรงกลั่นเลย สาม การเคลื่อนไหวกำลังทหารครับ มีข่าวสั่งซื้ออาวุธเพิ่มไหม หรือส่งกำลังทหารไปเพิ่มหรือเปล่า ถ้ามีนี่คือสัญญาณบวกต่อหุ้นกลุ่ม Defense สี่ ค่าเบี้ยประกันการขนส่งทางทะเลในแถบแคริบเบียน ถ้ามันพุ่งสูงขึ้นผิดปกติ แสดงว่าความเสี่ยงในการขนส่งมันเพิ่มขึ้นจริง ๆ แล้ว และสุดท้ายสัญญาณที่ ห้า จับตาดูกระแสเงินทุนของนักลงทุนสถาบันครับ ว่าเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยกำลังไหลออกจากหุ้นไปเข้าทองคำหรือพันธบัตรรัฐบาลหรือเปล่า นี่คือสัญญาณ flight to safety ที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด เพื่อให้เห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ต้องรู้กันแบบชัดๆ ไปเลย โดยหลักๆ แล้วเนี่ยมันมี สอง ฉานทัศน์ที่เป็นไปได้ครับ คือสถานการณ์ตึงเครียดขึ้นกับสถานการณ์คลี่คลายลง ถ้ามันตึงเครียดขึ้น ผู้ชนะก็คือหุ้นกลุ่ม Defense และผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ครับ ส่วนผู้แพ้ก็คือตลาดโดยรวมเลย กลุ่มโลจิสติกส์แล้วก็ค้าปลีกที่จะเจอต้นทุนสูงขึ้น แต่ถ้าสถานการณ์มันคลี่คลายลง มีการเจรจากันได้ ผู้ชนะก็จะเปลี่ยนฝั่งเลยครับ กลายเป็นกลุ่มโรงกลั่นและบริษัทที่ได้ใบอนุญาตอย่างเชฟรอนแทน ส่วนผู้แพ้ก็อาจจะเป็นทองคำเพราะความต้องการลดลง แล้วก็กลุ่ม Defense เพราะไม่มีความจำเป็นต้องสั่งซื้ออาวุธเพิ่มแล้ว และหัวใจสำคัญที่สุดของการลงทุนในสถานการณ์แบบนี้นะครับก็คือประโยคนี้เลย แม้ว่าในที่ที่มีโอกาสก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับความไม่แน่นอนที่สูงมาก ซึ่งมันอาจจะทำให้ผลตอบแทนเหวี่ยงขึ้นลงอย่างรุนแรงได้ คือไม่ว่าเราจะมองว่าหุ้นตัวไหนจะได้ประโยชน์ก็ตามนะ อย่าลืมเด็ดขาดว่าความเสี่ยงและความผันผวนเนี่ยมันเป็นของที่มาคู่กันเสมอครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคนในกลับไปคิดกันนะครับว่า ในสมรภูมิภูมิรัฐศาสตร์ครั้งนี้เนี่ยพอร์ตของเราถูกจัดมาเพื่อตั้งรับ หรือว่าพร้อมรุกกันแน่ ลองนำข้อมูลในวันนี้ไปปรับใช้กับกลยุทธ์ของตัวเองดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามหุ้นรู้งี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ